มาทดสอบงานซ่อมเครื่องนี้ครับ อินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern รุ่น Max หนึ่งหมื่นสองร้อย ครับ Hybrid Solar Inverter เป็นรุ่น เอ เอ็น เอส ซี ไอ Max หนึ่งหมื่นสองร้อย นะครับ ตัวนี้ สิบจุดสอง กิโลวัตต์ครับ ก็เสียในภาค ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี นะครับ ที่เครื่องพวกนี้จะเสียนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสายแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เป็นสายแบตเตอรี่เส้นเล็กครับ บางคนใช้สายเชื่อมด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ต้องเป็นสายของแบตเตอรี่จริงๆนะครับ ที่เป็นทองแดงแท้ๆ เบอร์ ห้าสิบ ขึ้นไปเลยนะครับ สำหรับเครื่อง สิบ กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ก็ควรจะเป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ประมาณ สามร้อย แอมป์ขึ้นนะครับ ถ้าจะใช้โหลดเยอะๆ มันก็ต้องดึงกระแสเยอะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ บี เอ็ม เอส อยู่แค่ หนึ่งร้อย แอมป์ครับ แล้วก็สายแบตเตอรี่เส้นเล็กครับ เวลาเราใช้โหลดเกินประมาณ สาม สี่ ห้าพัน วัตต์นะครับ มันจะเริ่มดึงกระแสจากแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ พอมันดึงกระแสจากแบตเตอรี่ได้ไม่เต็มที่ครับ เครื่องมันก็จะทำงานหนักครับ ทำให้เครื่องพังได้ครับ ก็ฝากกันไว้ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตั้งค่าอะไรต่างๆด้วยนะครับ ต้องตั้งให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ รุ่น Max ครับ หน้าจอก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีหน้าจอที่แสดงค่าอะไรต่างๆนะครับ ทั้ง เอ ซี in เอ ซี out ในด้านแผง แล้วก็ในด้านแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็มีเฉพาะแบตเตอรี่นะครับ แรงดันอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ power มีไฟจ่ายออกที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับ ความถี่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ เป็นความถี่ของไฟบ้านเราเลยครับ มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่อง เปิดสวิตช์ power เครื่องติดครับ แปลว่าภาค switching แต่ละจุดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ผมปิดสวิตช์ power ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบภาค switching นะครับ ในด้าน เอ ซี input ครับ แล้วก็ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ ไม่มีไฟจากแผงแล้วครับ ก็จะใช้ switching ในการทดสอบแทนนะครับ เป็น switching ดี ซี High Volt ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ ผมปิดสวิตช์ power แล้วนะครับ เดี๋ยวรอหน้าจอดับครับ จะใช้เวลาสักพักหนึ่งสำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ อาจจะเขียนซอฟต์แวร์มาใหม่ แล้วเราดู MOSFET อะไรต่างๆ ก็จะเป็น sink นะครับ sink ที่ติด MOSFET มาด้วย ถ้าเป็นภาค switching inverter รุ่นรุ่นก่อนๆนะครับ รุ่นเก่าๆนะ MOSFET มันจะแปะติดที่ที่แผ่นปริ้นเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้หน้าจอดับแล้วนะครับ ผมจะจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องครับ พอจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องมีแบตเตอรี่รออยู่แล้วนะครับ หน้าจอจะติดแบบนี้ แต่จะไม่มีการชาร์จใดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชาร์จจากการไฟฟ้าครับ ในเมนูที่ สิบหก เราตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ ก็ทดสอบภาค Switching เฉยๆนะครับ ว่ามันใช้งานได้นะครับ รอหน้าจอดับเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมปิดไฟในด้าน เอ ซี Input ละครับ จะเห็นว่ามันจะนานดับนิดนึงครับ อีกอย่างก็อยู่ที่ตัวเก็บประจุภายในเครื่องด้วยนะครับ ตัว capacitor มันค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับ ดับไปแล้วครับ ต่อไปผมจะเปิด จ่ายไฟเข้าด้าน พี วี ครับ หรือว่าด้านแผงโซลาร์เซลล์ เครื่องรุ่นนี้ครับจะเป็น สอง เอ็ม พี พี ที ครับ มี charger สองชุดอยู่ในเครื่องเดียว Boost Buck Converter ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีสองขดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่มี หนึ่ง เอ็ม พี พี ที นะครับ ชุด Boost Buck นะครับ ก็จะมีขด boost อยู่ขดเดียวแบบนี้ครับ เอาละ ตอนนี้ไฟในด้านแผงเข้ามาแล้วนะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ สามสิบ แอมป์ ตอนนี้มันกำลังบูตขึ้นนะครับ ตั้ง สามสิบ ก็จะชาร์จที่ สามสิบ คือใช้ switching ในการทดสอบตอนนี้ครับ ก็จะทดสอบให้พอรู้นะครับ ว่าเครื่องมันทำงานได้นะครับ มีบวกลบนะครับ ตั้งชาร์จ สามสิบ บวกลบครับ ในขณะที่มีการชาร์จนะครับ ไฟตัวนี้จะแสดงสถานะเป็นสีชมพูนะครับ ถ้าเครื่องมันบายพาสอยู่มันก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ในขณะที่ไฟจากแผงก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ไฟจากการไฟฟ้าก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล้วนๆนะครับ ผมปิดไฟในด้านแผงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องดับครับคุณสุนธิรักษ์จังหวัดชุมพรนะครับ เครื่องนี้ส่งเข้ามา มีสอง สองตัวนะครับ รุ่นเดียวกันเลย เอาละ ตอนนี้หน้าจอดับไปแล้วนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ power นะครับ ถ้าเครื่องทำงานนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ มันจะหน่วงนิดนึงครับ ได้ยินเสียงรีเลย์มาหนึ่งแท็กละครับ แท็กที่สองที่สามมาแล้วนะครับ มีไฟจ่ายออก สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับ โหลดอยู่ที่ ศูนย์ วัตต์ เครื่องนี้ครับ สิบจุดสอง แต่แบตเตอรี่ของผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตั้ง บี เอ็ม เอส ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ถ้าดึงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ บี เอ็ม เอส จะตัดทันทีครับ ผมก็จะทดสอบโหลดให้ พอ ให้รู้นะครับว่าเครื่องมันทำงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ เปิดโหลดที่ สี่พันสี่ร้อย เปิดหมดเลย โหลดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ครับ หมดเลย <coughs> โหลดอยู่ที่ หกพันสองร้อย ครับ ทดสอบที่ ห้า นาทีครับ เครื่องนี้ก็เปลี่ยน มอสเฟต และ ไอ จี บี ที ไปนะครับ มอสเฟต จะใช้อยู่ ยี่สิบ ตัว ส่วน ไอ จี บี ที ฝั่ง อินเวอร์เตอร์ นะครับ ก็จะใช้อยู่ สิบ ตัวครับ เวลาซ่อมก็จะแพงนิดนึงครับสำหรับรุ่นพวกนี้นะถ้าเสียในภาค อินเวอร์เตอร์ นะครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีห้าสิบวิ ครับผ่านไป ห้า นาทีนะครับ กับการทดสอบโหลดที่ หกพันสองร้อยสามสิบ วัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แอมป์ครับ แบตเตอรี่ลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดหก เครื่องนี้ สิบจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้กินกระแสแบตเตอรี่ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แอมป์แล้วนะครับ ผมจะลองเพิ่มโหลดเข้าไปครับ เมื่อเพิ่มโหลดนะครับ จะเห็นว่าการกินกระแสเพิ่มขึ้นนะครับ พันเจ็ดพันแล้วนะครับ พอก่อนนะครับ เพราะว่า บี เอ็ม เอส ผมจะตัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าให้มันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอ็ม เอส ตัดในขณะที่ดึงโหลดครับ ทำให้เครื่องพังเสียหายได้นะครับ ต้องดูพิกัดของแบตเตอรี่ของตัวเองด้วยนะครับ ว่ารับได้เท่าไหร่นะครับ เอาละก็ถือว่าผ่านการทดสอบครับสำหรับเครื่องนี้ครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกเครื่องนะครับ รุ่นเดียวกันเจ้าของคนเดียวกันนะครับ จากจังหวัดชุมพรครับ คุณคุณสุทธิรักษ์ครับ